คุณผู้ชมรู้ไหมว่าไข่ที่คุณผู้ชมกินอยู่ให้โปรตีนเท่าไหร่ ไข่ไก่นะคะ แต่ละขนาดให้โปรตีนไม่เท่ากันค่ะ คุณผู้ชมคะไข่ไซส์เล็กนะคะ น้ำหนักไข่ สามสิบแปด กรัม ให้เน็ตโปรตีนอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า กรัมต่อหนึ่งฟอง ไข่ไซส์กลาง น้ำหนักไข่ สี่สิบสี่ กรัม ให้เน็ตโปรตีนอยู่ที่ ห้าจุดห้าสี่ กรัมต่อหนึ่งฟอง ไข่ไซส์ใหญ่ ห้าสิบ กรัม ให้เน็ตโปรตีนอยู่ที่ หกจุดสาม กรัมต่อหนึ่งฟอง ไข่ไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้ม Extra Large หนึ่งฟอง น้ำหนัก ห้าสิบห้ากรัม ให้เน็ตโปรตีนอยู่ที่ เจ็ด กรัมต่อหนึ่งฟอง ตอนนี้คุณผู้ชมกินไข่ไซส์ไหนอยู่คะ จะได้รู้ว่า อุ๊ย เราจะได้รับโปรตีนเท่าไหร่ แต่ขนาดของไข่ ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกเพียงอย่างเดียวนะคะ ว่าหลังจากที่เรากินเข้าไปแล้วร่างกายเราเนี่ยจะสามารถดูดซึมโปรตีนได้มากหรือน้อย มันขึ้นอยู่กับวิธีการปรุงและระดับความสุกของไข่ด้วยค่ะ จากงานศึกษาวิจัย Belgian Study ที่ตีพิมพ์ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ในนิตยสาร The Journal of Nutrition นะคะ ได้ระบุไว้ว่า ระดับความสุกของไข่และวิธีการปรุงไข่มีผลต่อการย่อยและดูดซึมโปรตีนเข้าสู่ร่างกายค่ะ ยิ่งไข่สุกเท่าไหร่นะคะ ยิ่งดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ และเวลาที่เราปรุงไข่นะคะ เราไม่ควรเอาไข่นะคะ ไปปรุงคู่กับมาการีนหรือเนยเทียมเด็ดขาดเลยนะคะ คุณผู้ชมอาจจะเลือกใช้เป็นน้ำมันมะกอกในการเจียวไข่นะคะ มันมีเมนูไข่มากมายหลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวไข่ดาว เราทำได้นะคะ ไข่ดาวน้ำมันน้อย ออสการ์มีคลิปลงไว้ให้นะ มีไข่น้ำนะคะ ไข่ลูกเขยนี่ไม่เหมาะกับคนลดน้ำหนักนะคะ ไข่ต้มนะคะ มีไข่อะไรอีกคะ ไข่ตุ๋น คุณผู้ชมชอบกินไข่เมนูไหนเม้นมาบอกกันหน่อยนะคะ ออสการ์มีหลายคลิปเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับเมนูไข่ และนอกจากนี้นะคะ ออสการ์ยังมีโปรแกรมนะคะ ที่ช่วยเร่งสลายไขมันและกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญนะคะ เรียกว่าคอร์สไข่ คอร์สนี้นะคะ เป็นโปรแกรมที่คุณผู้ชมกินต่อเนื่อง เจ็ด วันนะคุณผู้ชมคะ อันนี้บอกเลยนะคะว่าช่วยเร่งสลายไขมันได้ทั่วตัววัดผลได้หลังกินทันทีนะคุณผู้ชมคะ เอวเล็กลงกันทุกคน น้ำหนักลงกันทุกคนนะคะ แล้วบอกเลยว่าไม่ใช่การกินน้อยค่ะ ทุกคนอิ่ม อิ่ม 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 อิ่มกันทุกคนนะคะ คนนี้เข้าคอร์สได้ผลดีและอิ่มกันทุกคนค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ใครสนใจคอร์สนี้นะคะ พิมพ์ว่าสนใจค่ะ แล้วก็ทักมานะคะ ไปเจอกันในคอร์สได้นะคะ หลักร้อยเท่านั้นค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย อย่าลืมกดเป็นรายการโปรดหรือแชร์เพื่อนดูด้วยนะคะ